JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA
นะ มารีบชุบ
ข้าว
โอ้ยกี่เกมนะพี่3แมปแล้วนะ เกมอะ
อันนี้เขาเล่นอันไหนเล่น12 12ครับพี่ เห็นพี่โนบอก
12 12ครับ
โอเค
เฮียบอยมึงฟังกูนะ
เออเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไอ้บอย
ตัดฉลาม
ทรงมึงดีแล้วแต่ทำไมมึงไปตายคนแรกวะกูไม่เข้าใจวะ
ไม่เมื่อกี้มันบูทมาพี่
มึงก็อย่าไปเปิดคนแรกดิควายเอ้ย โอ้ชิบหาย
แต่รู้ไอ้จุกมาโดนผมเฉยเลย
เออมึงอย่าตาย
ไม่เดี๋ยวแก้ให้
เฮ้ย มันแบนไม้ว่ะ
เขาเล่นแบนไม้ครับ
ถ้า12 12มันแบนไม้พี่อะไร เหมือนเดิมปะ
เป็นตัด
มั่นใจในปากฉลามของเรา
เดี๋ยวกูเล่นมาเชงเหมือนเดิมอ่ะเหมือนเดิมอ่ะเซต
ผมเล่นมาเชพี่ตีได้ไหมไป
ใครเล่นฉลามเล่นเลย
ผมเล่นฉลาม
เหมือนเดิมกูเล่นเหมือนเดิม
ไอ้ทรงไอ้เซิร์กอ่ะ อันนี้ใครอ่ะฉลามใครยังไม่ได้เลือกไปอีกคนนึง
ผมเล่นมาเช
แล้วผมถือสนับนะ
สนับมาหนึ่งเลย
มาเชใครคนนึง
สนับนะ
มึงหยิบเลยมึงหยิบเลยสนับอ่ะ
มึงสวนให้หมดอ่ะไอ้เหี้ย
ได้
ทำได้อยู่แล้วฉลามเราอ่ะ
แบนปากฉลามอย่างเดียว
ฉลามเราทำได้อยู่แล้ว
แค่นั้นแหละ
สบายสบายสบาย
มีสตินะไม่ต้องเก็บ airdrop ไม่ต้องเก็บเหี้ยอะไรละ ตู้เลยอันเนี้ย เอา
12 12
เอาของเข้าช่องด้วยนะเอาของเข้าช่องด้วยนะครับ
เข้าแล้วเข้าแล้วมา
แต่กระสุนเรามีจำกัดนะ
คุมเนินคุมเนินก่อนคุมเนินกับพี่ก่อน
คุมเนินขวาใช่ปะคุมเนินขวาใช่ปะ
ขวาขวาก่อนเออ
ผมไม่แยกนะพี่บอยรอบนี้ครับผมเล่นกับพี่นะเพราะมัน12 2อ่ะ
ระวังเขายิงเปิดก่อนนะ
เอาเลยนะเขาจะเอาเลยนะ
เขาน่าจะเอาเลย
พี่
ผมล้มนะผมล้ม
เว้ยเพื่อน
ไม่เขาไม่เอาเขาไม่เอาเขาไม่กล้าเขาไม่กล้า
ปืนมันอยู่
ปืนลบหนึ่งปืนลบสองปืนลบสอง
ไหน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 
ขวาขวา
ไม่พี่ปืนเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
พี่บอยกดตัวนั้นไปนะพี่บอยกดตัวนั้นไปผม
กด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 
โอเค
ใจเย็นใจเย็น
เอามาคุมเอามาคุม
ค่อยๆค่อยๆ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฮ้ยผมมาหน่อยปืนมันล้มอยู่เนี่ย
เราอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
หมายเราอ่ะหมายเราอ่ะ
ไม้ไปดีมาหน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยปืนอยู่ข้างหลังแล้วเป็ด
ไอ้เจ๊ทำไรอ่ะ
ได้ป่ะ
ก็ต่อยหมอว่าเมื่อกี้
โดนคีครับ
กูช่วยไปเจ๊
ตาย
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยกูโดนไม้ไล่อยู่
ตายกูตายกูตาย
ล้มนะ
โดนไม้ไล่อยู่
ตายหนึ่ง
ช่วยไปเจ๊แล้ว
บนนะปืนอยู่
ได้
พี่ตีระวังก่อนพี่ตีพี่ตี
กูล้ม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 
ตายกูตาย
ตัดไม่ได้หรอตัดไม่ได้
กดเราแล้ว
ตายปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
ปืนมันกดเราแล้ว
ไอ้เหี้ย
ปืนล้มตัวนึงแล้วมันยิงสวนมา
ปืนมันกดเราหมดแล้ว
ไม่มึงกลัวอะไรอ่ะมึงกลัวอะไรกันอ่ะ ไม่มึงกลัวอะไร
กันเหรอปืนล้มสองมึงยืนทำอะไรกันอ่ะ
กลัวเหี้ยอะไรกันอ่ะกูวิ่งเข้าอยู่คนเดียวกูตีเข้าไม่ถ้ากูตีมันกูตายเลยสัตว์
กูไอ้ปืนล้มสองต้องชนะแล้วไอ้เหี้ย
สนับเข้าเลยเหมือนเดิมอ่ะเจ๊
ไอ้เหี้ยสนับเหี้ยอะไรหายหมดไอ้สัตว์ วิ่งวนอยู่นั่นไหนไอ้เหี้ย
เราไม่มีแทงเลยเมื่อกี้
เราโดนมันบูทเพื่อนมาเอาหัวไปก่อนเลยเว้ย มันเล่นง่ายกว่าเราเยอะ
ไม่มีใครกล้าเข้าเลยสนับตายสนับวิ่งหนีหายหมดเลยเหี้ยสนับอ่ะ
ต้องชนะเมื่อกี้ปืนล้มสองอ่ะ
ดูเบอร์นะ
กลายเป็นตัวเข้าก่อน
สองเป็ดมึงล้มตัวหนึ่ง
ไม่ไอ้คนที่พี่ยิงอ่ะคือคนเดียว
ตัวต้นไม้อะนะ
ใช่หัวขาวอ่ะที่เราออก
เมื่อกี้มา
แต่ว่า
ไม่มีใคร
ฝั่งเรายังไงเราก็ปืนล้มไง
กูวิ่งวนต้นไม้อยู่มึงไม่เห็นหรอกูจะตีปืนมันกูตีไม่ได้ถ้ากูตีก้มไปปุ๊บกูโดนไม้ตีตายเลยไม้มันโค้งให้
ปืนอ่ะมาเชนมาเลยมาเชนกับไม้มัน3คนมาเลย
แล้วใหม่
เนี่ย
เอาใหม่
อะไรอ่ะแล้วกลัวอะไรอ่ะกูงงอ่ะ
อย่ากลัวอย่ากลัวเล่นเหมือนเดิม
ไอ้เจ็ดมึงถ้ามึงเข้าไปมึง
เขาก็ไม่ต่าง
ตายยากกว่ามึงวิ่งวนกับกูไอ้เหี้ยมึงโดนเข้าหลังตายนะเว้ย
ใส่ไปเลยเหี้ยตายก็ตายมึงแทงไอ้เหี้ยเรามันตัด
วูดเหี้ยอะไรมันวิ่งตีมันธรรมดาเลยมันจะตีกูเมื่อกี้เนี่ยมึงไม่ต่อยมันไงมึงวิ่งวนไงไอ้สัตว์กูว่างงอยู่
มีหน้าที่แทงไอ้เหี้ยไม่ได้มีหน้าที่กัน
มึงเข้าไปอ่ะมึงเอาหัวแข็งใส่มันอ่ะเพื่อนสนับอ่ะมึงไม่โดนขี้หรอก
มึงวิ่งต่อยไม้สิเหี้ย
มึงหัวแข็งไงก็ไม่โดนเนี่ย
เออมาหัวแข็งไม้แรกใส่มัน
มึงลองแบนเหมือนมันดิมึงแบนเหมือนมันเลยมึงแบนเหมือนมันเลยมึงแบนเหมือนมันแบนเหมือนมันดิแบนเหมือนมันดิ
อ้าวไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ
ยังแบนเหมือนมันนะไม่ได้แบนเหมือนมันปะ
ไม่ได้แบนเหมือน
แบนไม้ไปหนึ่งพี่แบนไม้ไปสอง
อย่างนี้เขามีสอง
ก็ต้องแบนไม้แล้วมั้ง
38
เขาแบนปากสาม
ภาพกูเห็นอย่างชัดกูยิงต้นกูยิงกดปืนไอเอสวิ่งเข้าไปเพื่อน
งั้นผมแบนเป็นแพทเทิร์นไม้สามไปนะพี่ทั้งนั้นอะ
เออลองแบนเหมือนอันนี้เรากูเล่น
ไม้สาม
มาเช
ลองดูดิ
ไอเซิร์กมึงมาเชใช่ไหม
เหลืออะไรกูเล่นวะ
เออปากหลามฮะนะ
มาเช
มาเชไงพี่
เหมือนเดิมไหม
ไม่อยากจะชุบเลยชุบ
เดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวขอซีเดสอีกสักแมตช์หนึ่งนะครับ
แล้วขอฉี่ก่อนนะครับพี่บอกเขา
อันนี้ไงพี่ก็คือ12 12อีกทีนึงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับอีกสัก2เกมสักไอ้นี้ก็ได้ไอ้ค่ายทหารก็ได้
แล้วทำไมชุดเราไม่เปลี่ยนวะ
ถ้าจบเนี่ยขอฉี่นะพี่
โอเค
เซตแทงเราอ่ะเข้าไปเลยนะเว้ยเพื่อน
ใช่อย่าไปกลัวดิเมื่อกี้โคตรกลัวกันเลยเว้ย
เอาสีพักเอาที่ไหนเอาฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งไหนซ้ายปะหรือว่าไง
เฮ้ยพี่เป็ดบนนี้เล่นได้นะพี่ปืนอ่ะ
น้ำเงินไงเราน้ำเงินหรือเปล่า
ใช่เราน้ำเงิน
น้ำเงิน
เวลาตายจุกเลยจุก
เอ้าเฮ้ย
มีฉลามได้ไงวะ
อะไรบอย
ทำไมกระสุนกูมีเยอะจังวะ
เออผมมีฉลามด้วย
เออกระสุนมันเป็นงั้นมันเป็นไม่เป็นไรมันไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่วนขวามานะไม่วนขวามานะมันจะขึ้นอัฒจันทร์นะ
เอออย่ามันขึ้นนี่เล่นข้างบนหน่อยเนี่ย
แพ็กนะแพ็กกันด้วยเว้ยแพ็กกันด้วยแพ็กกันด้วยเฮ้ย
กูโดนยิงกูโดนยิงเว้ย
กันหมดเลยเหรอ
ล้มหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็น
เราอ่ะเล่นแบ่งหน้าเราเหมือนเดิมดิตัวค้ำอ่ะเจ๊
กูโดนยิงกูโดนยิงเออกูโดนยิงเพื่อน
บอยใจเย็นบอย
บอยเข้าไปคนแรกเลยนะ
มาเร็ว
สวยสวย
อย่าสู้ไม้อย่าสู้ไม้นะ
ฉลาม
ไปสู้ไปสู้ไปสู้ไปเล่นกับไม้ไม้
ฉลามเปลี่ยนฉลามแล้ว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 
เฮ้ยครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
ฉลามได้เห็นหัวดำบ้าง
ไอ้ข้างบนสามตัวกูล้มแล้วข้างบนสามตัว
ฉลามตายตัวนึงฉลามตาย
ตาย
ยิงล้มไปตัวหนึ่งแล้วปืนอ่ะ
แจ็คระวัง
แต่ผมยิงปืนล่างล้ม
ลุงตื่นผม
ปืนล้ม
ปืนตัวหนึ่งข้างล่างผมโดนยิงกดนะ
มาตับกูฟรีเลย
โดนยิงกดโดนยิงกด
แจ็คทีเดียว
พี่ล้มนะพี่ล้มนะ
ตายตาย
ใครตายใครตายชุบได้ป่ะชุบได้ป่ะ
เจ๊มึงชุบ
ตาย
คนละทีคนละที
ตาย
มึงฉลามอยู่มือ
คนละทีชุบได้เว้ย
เก็บได้ป่ะ
ตายแล้วพี่จะตายแล้ว
มาเชตับพี่อยู่นะ
ตายตายตาย
สวย
บนล้ม
เอาดิเอาดิ
ตาย
ก็มาเต้นมาเต้น
มาช่วยหน่อยพี่
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ผมตายผมตาย
สวย
กูชุบ
สวย
ปืนอยู่ข้างบนปืนอยู่ข้างบน
มาดิ
ปืนโดดลงไปแล้วปืนโดดลงไปแล้ว
ปืน
ปืนล้มปืนล้มมาเช
กูชุบอยู่กูชุบมาดีกูชุบมาดีชุบมาดี
กู ปืนกูปืน
กูช่วยบอยกูช่วยบอย
สวยจัดสวยจัดจุกโคตรสวยจัด
กูยิงได้7นัดนะกูยิงได้7นัดนะ
ไม่มึงชุบ
ปืนล้ม
ถ้าใครว่างเขาชุบไปก็ได้เว้ย
อันนี้ลุงชุบไปแล้วใช่ป่ะชุบลุงไปแล้วใช่ป่ะ
ชุบแล้วกูชุบแล้วชุบแล้ว
ตะบอยตะบอยตะบอย
ชุบแล้วไปเซิร์ฟชุบแล้ว
ชุบแล้วไอ้บอยอ่ะ
เหลือใครอ่ะ
คนเดียวแล้วเนี่ยคนเดียวแล้วอยู่กับพี่ตี
ตัวที่พี่ตีตีอยู่แหละ
ตีไม่ตายเปลี่ยนมันมาเชด้วยพี่
เนี่ย
ปล่อยมาเชดีกว่าพี่
เออกูรู้อยู่แล้วถ้ามาเชมากูรู้ลูกเบียด
งั้น
ตัวมันงอ
งั้นพอแล้วงั้นพอแล้ว
มาเดี๋ยวผมรอเข้าด้วยมาค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าใจเย็นเออสวยแค่นั้นแหละ
ขอบคุณยักย้าย
เออเนี่ย
เนี่ยถ้ามึงไม่กลัวไอ้เหี้ย
มันต้องอย่างนี้เว้ยมึงต้องอย่ากลัวเว้ย
ตอนแรกมึง
เหี้ยนอนตายเป็นเบื่อเลยกูแบบ
ลืมเล่นผิด
เพื่อนนอนตายได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยเออกูเล่นผิดอาวุธกูเล่นมาเชสัตว์ไม่ได้เล่นเหมือนเดิมไอ้เหี้ยต่อยกูได้เล่นกูก็ไม่ได้เล่นอ่ะตะกี้เนี่ยต่อยกู
เปิดหัวแตกเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เปิดหัวแตก
เราเดิมไอ้สัตว์ตะกี้เนี่ย
ตายคนแรกไอ้แกลุง
มาเชเกินเหี้ยอะไรมาเชเกินกูได้เล่นไหมตะกี้นี่กูไม่ได้เล่นเลยสัตว์ตั้งแต่กูลุกขึ้นมากูได้ตีแค่ตัวเดียวไอ้เหี้ย เกินก็ไม่เกี่ยวไอ้สัตว์ตะกี้เนี่ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวลุงตาย
ไม่ไว้ว่างๆ
ไม่เกี่ยวเมื่อกี้ลุงตายเว้ย
กูไม่ได้เล่นเลยเหี้ยกูเล่นไม้แต่กูไม่ได้เล่นเลย
นะ
เมื่อกี้ลุงไม่ได้เล่น
บอยน้ำเหนียวบอก
กูดับ
มาเยอะ
กับมือไอ้เหี้ย
น้ำเหนียว
ใครขี้ลุงนะมาเชียร์เมื่อกี้
กูไงไอ้เหี้ย
ไอ้ออกอะ
ดีเลย
กูบอกแล้วใจเย็นค่อยๆเล่นดีอ่ะดีแล้วสวยสวยสวยมึงกล้าเล่นมันก็จบแล้วเว้ยเฮีย
เฮ้ยอย่าลืมนะเอาแท็กมาให้วัวด้วยนะ ที่ว่าไปวันเนี้ย
ไอ้อ๋อง
สรุปเสมอทุกแมตช์เลยเหรอ
ทุกแมตช์
ใช่พี่เสมอหมดเลย
เสมอทุกอย่างอ่ะ
ถ้านับเป็นแมตช์นะ
2-2ไม่ไงเสมออ่ะ
เอออย่าได้มันอยู่
ดูลูกก่อน
ขอบคุณครับทำไมมึงยิงกูไม่โดนอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยเบอร์ไอ้เป็ดที่ยิงเลยเหรอ
ที่นู่นกับที่นี่ไหนไกลกว่ากัน
มันไม่ค่อยตรงหรอแป๊บนึง
เฮ้ยมึงหาเวลาจองที่นู่นให้มั่งดิ
แหลกไหวอ่ะค้าง
เอ้าเหี้ยแล้วกูต้องบอกใครกูต้องบอกไอ้แบงค์ใช่ไหม
มีโปโก
แล้วเวลามึงซ้อมมึงทำไงอ่ะ อ๋อเข้าใจละก็คือต้องจบ open ก่อนถึงจะได้ซ้อมที่นู่นใช่ไหมโอเคอยากเล่นที่นู่นนะเพราะแข่งที่นู่นนะใช่ปะโอ้แต่อยากเล่นที่นู่นไง
ดีดีเด้อได้กินนะกินเด้อ
เนี่ยเยอะผมภาพไม่ตรงกันอะไรอะไรไม่รู้
เดี๋ยวกูลองถามไอ้แบงค์ดูไอ้
แล้ววันนี้
ว่ามันยังไงได้บ้างเดี๋ยวลองถามโอเคเจอกันขอบคุณมากนะครับ ไปว่างๆซ้อมอีก
ได้สรุประยะระยะนิดหน่อย
เป็ดเดี๋ยวต้องเผื่อทีมกันหน่อยนะ
ได้ไหมพี่
มึงอ่ะมึงต้องคิดเองอ่ะกูคงช่วยแบบไม่ได้เยอะ
อ๋อ
เนี่ยเติมแช่ไงเมื่อกี้เติมแช่เออะนะ
ไหวอยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยแค่คิดแค่นี้
นิดเดียว
แต่สำหรับผมก็คือมันอยู่ที่ต้องบอกว่าตอนที่เขาบุกอ่ะเขา
เอาง่ายมึงดูปุ๊บมึงรู้เลยถ้าเป็นกูถ้าถามกูนะ
ใช่รู้พี่แต่ว่าเขาจะเอาไม้บุกคือต้องพูดตรงเลยคือต้องอยู่ที่นี่เราด้วยไม่ได้อยู่แค่ปืนนะคือผมยิงปืนมันล้มก็จริงแต่ว่า
มันจบไม่ได้
มันจบยาก
บอกว่าเขาเอาใครมาชนผม
ไม่ที่กูหมายถึงก็คือต่อไปอ่ะไม่ว่าจะเจอทีมอะไรอ่ะถ้ามึงเจอปุ๊บมึงแก้เร็วเลยแล้วมึงพูดเดี๋ยวกูจะช่วยเข้าใจปะ
เข้าใจ
ประมาณนั้น
มึงรู้แล้วเรายังขาดตกบกพร่องอะไรเรารู้แล้ว
ถ้าเรื่องของเขาเรื่องของตรงกันแบบที่เขาเล่นน่ะคือแบบ
เอาจริงนะคือเราเจอแบบเนี้ยตลอดเว้ยที่เราแข่งหรือซ้อมเราเจอเว้ยที่เขามาอย่างเงี้ยแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยแข็ง
ใช่มัน
แข็งเป๊กเลย
ใช่มันแข็งเป๊กตรงที่มันน่ะโหเราจบสกอร์ยากอ่ะต่อให้เราเอามา3-4ผมว่าคือไม่ใช่ว่าผมยิงปืนมานะแต่ถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นเขาไฟชนะเราก็จบเหมือนกันเขาเอามาไฟเลย
วัดอะมันวัดฝีมือเว้ยเป็ด
ไอ้รอบแรกตะกี้เนี่ยขอร้องไอ้เหี้ยเวลาเล่นอยากกลัวไอ้สัตว์อยากกลัวที่ไม่ได้เล่นเว้ยแทงให้เพื่อนไอ้เหี้ยตะกี้นี่กูแบบเซ็งเลยอะ
เกมแรกเรา
เกมแรกคือกูวิ่งอะ
ภาพกูชัดเว้ยภาพกูชัดสุด
มึงเห็นกูไหมบอยมึงเห็นกูวิ่งบนต้นไม้ปะ
ยิงล้มเสร็จปุ๊บกูเห็นวิ่งเข้าไปแล้วกูหันมองเพื่อนเอ้าไอ้เหี้ยอยู่ข้างนอกกันหมดเลยเป็นกระจุกแล้วกูก็
มันวิ่งวนใช่ป่ะวิ่งวนกันใช่ไหม
ใช่มัน
ใช่ผมเห็นเหมือนกัน
ก็ปืนล้มสองแล้วมันก็ต้องเอา
ไม่
มันรอคำสั่ง
มึงรออะไรไอ้เจ็ดไอ้จุก
โดนยิงครับพี่ไอ้จุกไอ้บอย
ผม
ไอ้บอยไม่ตีตอนนี้ตีเหี้ย
เข้าไป
ผมโดนยิงตอนที่
อยู่หลังพีเอสจะไปตีปืนนะมัน
ไม่แล้วไอ้เจ็ดอะไอ้เหี้ยมึงวิ่งวนเพื่อวิ่งตาม
ผมพลาดพี่ขอโทษพี่อันนี้ผมพลาดจริงพี่อันนี้ผมพลาดเลย
พีเอสล่วงผมล่วงต่อเลยอ่ะ
กล้าเล่นคือจบเว้ย
กูรอให้พวกมึงวิ่งเข้าไปชนแล้วกูจะตีปืนนะไอ้สัตว์มึงเล่นเองมึงคิดได้มึงต้องเล่นเองเว้ยจะให้คนแบบป้อนข้อมูลตลอดมันไม่ได้หรอกขนาดกูเล่นยังไม่มีใครสั่งกูยังเล่นได้เลยไอ้เหี้ยกูวิ่งไปกันวิ่งไปเก็บ airdrop วิ่งไปเหี้ยอะไรกูยังเล่นได้เลย
แล้วมาดู stream กูดิไอ้คนอื่นอ่ะ
ใช่ช็อตที่น้าบอกว่าปืนล้มต่อผมวิ่งไปปั๊บมันมีปืนตัวหนึ่งอ่ะ
มึงมาลองเปิดดูแล้วมึงจะเห็นภาพแล้วมึงจะยิ้มอ่ะ
ยิ้ม
ไม่ภาพผมก็เห็นเหมือนกัน
ลองมาเปิดดูลองมาเปิดดู
ผมก็เห็นผมปากหลามยืน
ผมก็เห็น
แต่ผมทำอะไรไม่ได้ผมก็อยาก
ดูยัง
ผมเป็นมาเชเข้าซ้อนไง
เปิดแล้วบอก
เปิดแล้ว
เรียบร้อยแล้วพี่
เดี๋ยวมึงดูดิเนี่ยปืนล้มนี่มาแล้วแมคโดนัลล์นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไปไหนวะ
มึงดูดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์มึงลองไปดูด้านหลังนี่ใครบ้างวะ
คนเดียว
มึงเลยเฮียบอยบอกว่าเข้าเดี๋ยวมึงดูไอ้เฮียบอยดิมึงดูไอ้เฮียบอยดิไอ้เฮียบอยบอกว่าเข้าไอ้สัตว์
ไอ้เฮียผมรอด
ไอ้บอยดิเฮีย
ผมรอดแล้ว
ไม่มึงดูไอ้บอยไอ้บอยบอกผมเข้าพ่อ
ผมเป็นมาเชซ้อนท้ายอ่ะไม่เป็นไร
เข้าช้าไปหน่อย
ไอ้เฮียลองเข้าไอ้สัตว์กูจดชื่อเลยเนี่ยไอ้เฮียมึงดูดิ
อยู่อ่ะ
มึงดู
ไอ้เหี้ยจุกรอดเลยนะ
มึงดูไอ้บอยมึงดูไอ้บอยเฮีย
ผมโดนยิงไงผม
โอ้ย
เฮียจุกรอดพนมนะมึง
แม่งเลยมั่วเลย
คนแรกเลยจุกอ่ะเห็นน่ะ
แม่งเลยมั่วเลย
ถ้าน้าบอกว่าปืนล้มต่อกูก็วิ่งไปแล้วอีกตัวนึงวิ่งมาจากสจันแล้วก็ยิงกู
นั่นแหละประมาณนี้แหละภาพกูเห็นภาพแล้วกูแบบโอ้โหไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ ผมเข้าไอ้ยี่ทำไมย้อนดูไม่รู้
อ้อมขวาพี่อ้อมขวาเมื่อกี้
อ้อมขวาเฮียอะไร
เอาแล้วผม
เฮียต่อยกัน
ร้อนเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจ็ดมึงต้องดูภาพไอ้เหี้ยเจ็ดกูดิเห็นวิ่งตามตูดกูดิกดิกดิกต่อยก็ไม่ต่อยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ต่อยก็ไม่ต่อยไม่ทำเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์ งงกับแม่งเลยเหี้ยโดนไม้ขี้หลังแตก